โอ้ พาติโต เก็บค่ะเก็บ ดอกสองดอกมีค่านะคะ ยิ่งเป็นป่าคุณสามีด้วยค่ะ
สวัสดีจ้าผักกาดหอมกับกระปุกลูกพาพี่น้องมาบุกป่าคุณแรมโบ้ด้านบนนะคะเราเอาเชื้อเห็ด มาคืนป่านะคะแล้วก็เดี๋ยวจะพาพี่น้องเก็บเห็ดที่เราเคยเห็นเอาไว้ตอนเล็กๆนะคะป่าด้านบนนะคะ วันนี้อากาศอยู่ที่ สามองศาจ้ะ เย็นก็ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ในป่าหน่อยนะคะได้พาพี่น้องฟินๆด้วยไม่งั้นก็ไม่มีคลิปมาฝากกันจ้ะ อากาศบริสุทธิ์มาก วันนี้เป็นวันที่สิบสาม พฤศจิกายนหกเจ็ดนะจ๊ะพี่น้องจ๋า จ้ะเดี๋ยวจะ หัน หน้าจอมาให้ชมบรรยากาศ รอบๆก่อนนะคะก่อนที่จะ เก็บเห็ดแล้วก็นำเชื้อเห็ดลงจ้ะ เราจะต้องรีบลงจากป่านะเพราะว่าวันนี้ไม่มีแสงเดือนแสงอาทิตย์ไม่มีแสงตะวันเลยจ้ะในช่วงฤดูหนาวของประเทศสวีเดนจะเป็นแบบนี้นะคะจะอึมครึมทั้งวันเลยจ้ะบรรยากาศป่าในช่วงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทางนี้ที่ เดินลงไปตรงที่ ทบเบเขา ตัดตัดไม้นะคะ ค่ะนี่ก็เป็นเชื้อเห็ดหรือว่าขาเห็ด นะคะเห็ดเน่าเห็ดแก่ต่างๆนะคะที่เราแช่น้ำไว้จ้ะวันนี้ก็มีตะกร้ามาด้วยเราได้เก็บแน่นอนจ้ะเพราะว่า เราเห็นอยู่แล้ว เมื่อ ตอนที่เขาเล็กๆนะคะเดี๋ยวเดินเลาะไปตรงนี้เลย หูย หนาวค่ะ <laughs> ดูมอสค่ะพี่น้อง ฟินมาก เราก็จะเดิน มาตรงนี้อ่ะตรงนี้ก็เห็นแล้ว เนี่ยค่ะ โห ดูค่ะนี่ขายาว <laughs> โหนี่ก็ได้เป็น กลิ่นอายของเห็ดแล้วจ้ะ เฮ้ยบรรยากาศฟินมาก เออเสียง จะได้ยินเสียงตัดไม้อยู่นะคะคุณแรมโบ้เข้าไป ตัดเอาฟืนจ้ะ ต้องค่อยดูนะเพราะว่า เออ ใบไม้กับเห็ดมันจะสีเหมือนกันจ้ะนี่ค่ะ อืมอุ้ย หู สวยอะค่ะ อืม ไม่น่าเชื่อว่าจะมีโมเมนต์นี้อีกแล้วนี่ ดูค่ะเห็ด อ่ะ
ตอนนี้เห็ดสดในบ้านไม่มีแล้วนะคะ ลูกค้าก็เหมาไปหมดแล้วค่ะ อันนี้คืออ้าวนี่มองไม่เห็นเห็ดจ้ะ ได้ยินเสียงคุณแรมโบ้ตัดไม้อยู่จ้ะเออ หูพี่น้องดูค่ะ ปาด เห็นไหมนี่เห็นไหมคะเนี่ยอู้ ไม่น่าเชื่อ ค่อยๆเก็บเนาะ เดี๋ยวเรายังไม่ได้เดินไปถึงจุดที่ เอ่อ ที่เราเห็นเป็นกลุ่มใหญ่นะ ตรงนี้ก็คือตรงที่น้องออรอนโนลามาเก็บนะคะ นี่ โหพี่น้องดูค่ะ นี่ ดูเห็ดโอ้ยสุดยอด ขาสวยขาสวย ก็เดี๋ยวเก็บก่อนนะคะ เก็บเสร็จแล้วเราก็จะ เอาเชื้อเห็ดที่เรานำขึ้นป่ามา สาดๆไว้ใต้ ใต้ย่านใบไม้เนี่ยนะคะใบไม้เขายัง เอ่อหนาอยู่นะคะ ทุกๆปีก็คือ เรารอให้ใบไม้เขาเขายุบตัว เราก็จะมองเห็นเห็ดอยู่นะคะ เนี่ยเห็ดเขาจะขึ้นอยู่แถวแถวอ่า ต้นใต้ต้นลิงงอนใต้ต้นบลูเบอร์รี่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ใบไม้มันยัง มันยังหนาอยู่ค่ะ เพราะว่าใบไม้เขาร่วงหล่นลงมา มันจะต้อง เน่าเปื่อยลงกว่านี้แล้วเห็ดก็จะมองเห็นชัดจ้ะ โอ้โห นี่จ้ะ อุ้ย โหใบไม้หนาน่ะมันมา ไหลตรงกองโอ้โหพี่น้องดูเฮ้ย ไอ้เยอะมากเยอะมาก เฮ้ยปฏิโท โอ้ยฟินฟินคักฟินคัก โอ้ ปฏิโท เก็บค่ะเก็บ ดอกสองดอกมีค่านะคะ ยิ่งเป็นป่าคุณสามีด้วยค่ะ โห จะได้พอหมก ตาม เมนูที่ เอฟ ซี ขอมาหรือเปล่าเนาะ <laughs> พี่จันหอมมุ้นใจตั้งเจียงไฮ้บอกว่าหมกเด้ออีน้อง <laughs> คุณพี่อารุชาทางโคราช บอกว่าหมก หมกเห็ดเลยหอมเอ้ย ดูก่อนนะคะ ช่วงนี้เมนูในใจเยอะจ้ะ เก็บไปด้วยคุยไปด้วยนะคะ ยงโยยงโยอยู่ในป่าคนเดียว คุณเลมโบอยู่โน่นอยู่ฝั่ง ฝั่งป่ากันนะ เลมโบอยู่ตรง ที่ทบเบตัดไม้จ้ะอันนี้เราขึ้นมาบน ภูเขานะคะ เอา เห็ดภูเขาของแต้เลยนี่ โอ้โหยังเล็กๆอยู่ก็มีเยอะจ้ะ โอ้ย นี่เริ่มเน่าแล้วพี่น้องดูค่ะ เน่าหรือเปล่าเนี่ย <coughs> ไอหน่อย ถิ่นนี้ก็เป็น ถิ่นหมูป่านะคะ โอ้แหวกเอาเลย เห็ดดำนี่ไม่ได้มีด้านบนนะเราจะ เก็บ ละแวกด้านล่างนี่แหละ มันจะขึ้นอยู่ ตามทำเลที่เหมาะสมนี่แหละ โอ้แอบมีเห็ดให้เก็บอยู่ นี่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  มือเย็นเจี๊ยบเลยจ้ะ ตามตรงนี้ นี่กระปุกลูกอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยเดินตรงนี้เลยนะที่เราเก็บเห็ดเหลืองนะคะ อุ้ยเสียงพี่โบตัดไม้อบอุ่นมากเนี่ย ตรงอู้ เฮ้ยพี่น้องดู ไม่เห็นเลยนะคะเนี่ย ถ้าไม่คิดจะ รีวิวจุดเดิมให้พี่น้องดูไม่เห็นเลยค่ะเพราะใบไม้กับเห็ดเหมือนกันเลย นี่ เอ้ามีค่ะมี นี่จ้ะ นะนี่ด้วยนี่ด้วย โอ้ดู เสียงพ่อบ้านตัดไม้รัวๆเลย อบอุ่นอบอุ่นจ้ะ มีอีกไหม เดี๋ยวขอเดินลัดเลาะหน่อยนะคะ เดินลัดเลาะสักนิดนึง แล้วเดี๋ยวค่อยมาเอาเชื้อเห็ดลงแล้วก็ต้องรีบลงเขาค่ะ จากป่าที่ใบไม้สวยๆนะคะ ตอนนี้ไม่เหลือเลยค่ะมองทะลุปุโป่งมองเห็นนู่นเลยนะคะตรงทุ่งหญ้าที่ เขามาเช่าที่คุณแรมโบ้เลี้ยงวัวจ้ะ ก็ ตรงนี้จะมีเห็ดผึ้งหวานเยอะมาก ที่ เราเอาเชื้อเข้ามาเพาะนะคะปีนี้ก็โหได้เก็บแบบว่า โอ้โห ป๊าดที่โถพี่น้อง ดูค่ะ โถ แม่ไม่ได้ขึ้นมาลูกเอ๋ยนี่ ขาเป็นก้อนๆปั้นๆนี่พี่น้องดู เนี่ย เห็ดผึ้งหวานนะคะ เขาก็ขึ้นจุดเดิมแหละ นี่จ้ะ แล้วดู ดูแต่ละหลุมค่ะนี่หลุม นี่ด้วยค่ะ นี่ด้วยค่ะนู่นด้วยค่ะโอ้โห โหเป็นเชื้อเป็นแนวในปีต่อไปเนาะตื่นเต้นจ้ะค่ะดูระหว่างเห็ดกับใบไม้จ้ะ โอ้ เดินไม่กี่นาที หมอกหนาแล้วอะพี่น้อง แต่จะเดินไปดูตรงจุดที่เคยเก็บนะคะ ไม่แน่ใจว่าโอ้โห ใบไม้ ป้าที่โทษลมใบไม้นี่ป้าดลื่น นี่รอยน้องกวาง โรยอยู่ค่ะ เนี่ยรอยเต็มเลยค่ะ รอยใหญ่ๆเป็นง่ามๆนะคะ ถ้ารอยเล็กๆแง้มๆก็คือเป็นรอยหมูป่าจ้ะ นี่ก็คือ ตรงป่าสนที่ เรามาทำความสะอาดไว้นะคะ โอ้รอยขุดคุยกระจัดกระจายจ้ะ <laughs> แล้วดูค่ะนี่ เขาถอนเห็ดออกไปเป็นแบบนี้เลยจ้ะโอ้ กระจัดกระจายเลย นี่นะคะ จุดด้านบนนี่อู้ได้เห็ดอะไร ป้าดทิโท นี่ โอ้ สัตว์ป่าเข้ามากินเห็ดนะคะพี่น้องดูค่ะ กินไปกินไปลูกนี่ แม่ก็ได้นี่ค่ะนี่ โอ้ยสดชื่นแท้ บรรยากาศพี่น้องจ๋า ร้อยล้านเลย <laughs> บรรยากาศบรรยากาศสุดยอดสูดอากาศบริสุทธิ์ไปพร้อมๆกันจ้า
ในบรรยากาศสามองศานะคะกลางป่ากลางเขาจ้ะ แล้วก็มี จุดรีวิวฟินๆมาถึงพี่น้องกันนะคะแทนที่จะอยู่ในบ้านอุดอู้จ้ะ อากาศอึมครึม ในบ้านก็คือก่อไฟผิงแหละพี่น้องนะคะแต่อากาศมันไม่ได้บริสุทธิ์เหมือน ในป่าจ้ะ โห ดูค่ะ เสียงคุณแรมโบ้ เอ่อ สตาร์ทรถ เสียงดังก็เหมือนกับว่าเขาคงจะเอาไม้เข้าบ้านนะ หอมก็ว่าจะเดินดูสักแป๊บหนึ่ง ฟินๆกับบรรยากาศสูดอากาศบริสุทธิ์สักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะกลับไปหากระปุกลุกแล้วก็เข้าบ้านกันจ้ะ มาดูจุดนี้ก็ ไม่ค่อยเห็นนะคะเพราะว่ารอยเท้าสัตว์ เต็มเลยจ้ะ ดูค่ะ โอ้ สุดยอดอ่ะนี่ มุมนี้มุมนี้สวยค่ะ เห็นไหมคะโอ้ย บรรยากาศแบบนี้ วันที่สิบสามพฤศจิกายนหกเจ็ดนะคะคลิปเราจะลงให้ชมวันที่สิบสี่จ้ะเพราะว่าเราต้องไปประมวลภาพก่อนไปตัดต่อภาพก่อนนะคะ สวยไหม ไม่มีจ้ะ มีแต่รอยเท้า ของเจ้าป่า เนี่ยรอยเท้าเต็มเลยจ้ะ เราไม่ขึ้นไปป่าด้านบนนะคะ ป่าด้านบนเป็นป่า เห็ดผึ้งหวาน ไม่มี เห็ดดำจ้ะ อันนี้หอมก็ ยิงกล้องไป ให้พี่น้องชมด้านหน้านะ แต่ว่าสายตาก็มองหา เห็ดไปเรื่อยจ้ะ คือระหว่างเห็ดกับใบไม้ สีเดียวกัน อีกหน่อยก็ ไม่ไม่มีสีสวยๆให้เห็นแล้วจ้ะ เพราะว่า เขาก็ เน่าเป็น ปุ๋ยให้เห็ดในปีต่อๆไปจ้ะ เพราะว่า บ้านเมืองเขามันเป็น ใบไม้ร่วงใบไม้หล่นแบบนี้จ้ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ทำไมมันถึง ฮัลโหล
<laughs> เนี่ยค่ะทำไมมันถึงเกิดเห็ดจ้ะ เนี่ยค่ะใบไม้ที่ หล่นทับถมกันขนาดนี้จ้ะพอเขาเน่าเขาได้รับความชื้น เน่า มันก็เกิดเชื้อราให้ให้เกิดเห็ดจ้ะ <laughs> เมื่อกี้ก็ตกใจ ก็มี สัตว์ ก็มี เก้งกวางนี่แหละค่ะที่เขาคุ้น คุ้นเคยกับเราที่สุดโอ้โห โห เห็ดผึ้งแม่มดนี่ พี่น้องดูค่ะ แล้วสีอากาศก็เปลี่ยนแล้วจ้ะ นี่ นี่เห็ดผึ้งแม่มดค่ะ เสียงคุณแลมโบ้ เห็นไหมได้ยินเสียงลั่นภูเขาเลย โอ้มีทั้งแม่ ผึ้งแม่มดผึ้งหวานจ้ะ ก็ ด้านท้ายกระปุกลุกก็มี เห็ดเอ่อ มันปูอยู่นะคะ ตรงนี้คือเรามายืนอยู่ตรง เห็ดผึ้งหวานจ้ะ ฟังเสียงรถ เอ ที วี พี่โบนะ มืดแล้วจ้ะ ได้ยินเสียงก้องภูเขาเลย เดี๋ยวเราไปเจอ โห อย่างก็รู้ว่าเราอยากจะฟังเสียงรถ ดังก้องเลย ตอน ตอนเอาเชื้อเห็ดลงก็ไม่ต้อง รีวิวแล้วเนาะเพราะว่า หอมก็จะสัดสาดลง รีบๆลงเขาจ้ะ นี่ตอนนี้มาหากระปุกลุกแล้วนะคะ ปุกลุกอยู่นี่ อุ้ย หมวกเกาะไม้พรม <laughs> ไม่ใช่ กิ่งไม้เกาะหมวกไหมพรม จุดเนี้ยเรายังจะมี ให้ อ่า ตรงเนี้ยเราจะมีเก็บอยู่นะคะเพราะว่ารอให้ใบไม้เขา เขายุบก่อนนี้ก่อนทุกๆปีเราก็จะได้เก็บในช่วงฤดูหนาวจ้ะโหดู เดี๋ยวเราต้องลงเขาแล้วพี่น้อง ก่อนลงเขาหอมก็จะเอาเชื้อเห็ด ลงก่อนเนาะ ตอนนี้ได้ยินเสียงพี่โบถึงบ้านแล้วนะคะ มันก้องค่ะ นี่ก็เดินก็ระวังเพราะว่า <coughs> มันสามารถลื่นได้นี่นะคะให้ดูว่าเห็ดมันปู เห็ดมันปูจ้ะนี่สีเปลี่ยนแล้วพี่น้องเพราะอากาศมันปิด <laughs> ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเอา เชื้อเห็ด ไปสาดก่อนนะคะจะไม่ทำคลิปอันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปเข้ารถไว้ก่อน ต้องรีบแล้วจะโอ้โห ปุกลุก นี่จ้าเชื้อเห็ด เอาสาดไว้ในป่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ ลงเขาลงเขาค่ะ โอ้ย กระปุกลูกเก่งมาก พาพี่น้องขึ้นเขามาเก็บเห็ดได้เก่งจริงๆตัวเล็กๆนะ ถึงบ้านแล้วมืดเลย เย็ดตะเมิก ยา แอนสกิ้งค่ะ
Oj. Oj, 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 oj.
Was gut. อืม
Uh.
อ่า
Ja, ja.
อย่าอย่า รอรับเห็ดมาถึงบ้านพร้อมกันจ้ะ พี่เลซ่อนตัวอยู่ในบ้านนะจ๊ะ หนาวเขาจะวันนี้ไม่ออกข้างนอกเลยจ้ะ ไปจ้ะพี่น้องพาเข้าครัวกันนะคะได้อบอุ่นจ้ะพูดปุ๊บออกมาปั๊บเลยลูกฮะ ฮะโอ้โห แม่กับพ่อหนีเข้าป่า หนูนอนอยู่คนเดียว เฮ้ลูกเข้าบ้านมาแล้วเหรอ เข้าบ้านมาแล้วเหรอครับหนูหิวเหรอ หิวแล้วครับคุณคุณ เห็ดก็ได้ประมาณนี้นะคะตอนแรกหอมคิดว่าเอ๊ะจะทำอะไรทานดีหรือเอาจะผสม ผักอย่างอื่นแล้วก็ทำอาหารจานด่วนกันคนละหนึ่งจานนะคะปรากฏว่าคุณแรมโบ้บอกว่าขอไว้ พรุ่งนี้เขาจะทำซุปจ้ะ บอกว่าจะทำจะทำซุปเหมือน เหมือนที่เคยทำนะคะ ซุปก็ได้ดู คุณแรมโบ้ทำให้ชมหลายครั้งแล้วเนาะ ถ้างั้นหอมก็ขอปิดคลิปเอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ เห็ดไม่ได้มีมากมายแต่เราก็ได้ฟินฟินกับบรรยากาศสูดอากาศบริสุทธิ์ไปพร้อมๆกันนะคะก็ภูมิใจค่ะที่มันเป็นเห็ดในป่าของคุณแรมโบ้เองด้วยนะคะ เจ้าของป่าขอเห็ดเอาไว้ค่ะถ้างั้นเราก็ปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ